สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำดินหมักกันนะ ดินหมักเพื่อสุขภาพนะ เพราะว่าถ้าเราหมักดินก่อนปลูกต้นไม้เนี่ย ดินเขาจะร่วน แล้วก็จะมีไนโตรเจนในตัวด้วยนะ วิธีการผสมดินหมักทำดินหมัก เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนๆ ไม่ยากนะทำง่ายๆนะ ตั้งกล้องก่อนนะเพื่อนๆนะ ทำคนเดียวนะไม่รู้เสียงจะเป็นไงบ้าง แดดก็กำลังจะออก ออกมาแล้วแหละแต่มันกำลังจะถึงที่เรากำลังจะผสมเนี่ยแดดมันจะมาแล้ว ส่วนผสมก็ ไม่มีอะไรมากนะ ดินเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่หมัก ถามว่าไปปลูกได้เลยไม่ได้แต่ว่ามันจะหนักไงแต่ถ้าเราหมักเขาจะนุ่มแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมที่ทำให้เขาเบา รอบนี้จะใส่ สองสามอย่างนะ คือไม่ต้องใส่ทุกอย่างอย่างที่ผมทำก็ได้มีอะไรก็ใส่นั้นแต่ว่า ข้อสำคัญ ที่จะต้องใส่ในการหมักดินนะ ก็จะมีรำ นี่นะ รำอ่อนนะหรือไม่ก็รำละเอียดนะมองเห็นไหมเพื่อนๆนี่อยู่ในถุงนี่จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้ออีกแล้ว นี่นะรำแล้วก็กากน้ำตาลนะ น้ำปลาหมักไม่มีก็น้ำเปล่าก็ได้แต่รำกับกากน้ำตาลนี่ต้องมี เพราะว่า มันจะเป็นตัวล่อให้จุลินทรีย์ในอากาศเนี่ยมากินความหวาน แล้วก็จะเกิดขบวนการหมักตัวเองเกิดความร้อน เชื้อราก็จะมาเชื้อราสีขาวนะราขาวนะเพราะ พืชจะชอบราขาวมาก เราดูส่วนผสมกันนะเพื่อนๆ พอดีว่ามีปุ๋ยหมัก พืชสด แต่อันนี้น่าจะเป็นหญ้า น่าจะเป็นหญ้าสดกับหญ้าแก่นะ สังเกตนะถ้าพืชปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นานๆเนี่ยไนโตรเจนมันจะหมดไปละเพื่อนๆมองเห็นไหม มันจะเหลืออะไรฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม เราก็จะเอามาผสมในดินเพื่อให้เขาโป่งเขาร่วนเพราะว่า มันจะดินมันจะได้โล่งได้โป่งได้ได้เบา ถ้าไปปลูกผักตอนนี้ผักจะไม่ค่อยงามแล้วเพราะไนโตรเจนมันหมดแล้วเราถึงต้องผสม ปุ๋ยบ่อยๆ เพราะช่วงที่เราผสมแรกๆเนี่ยที่ปุ๋ยมันไอ ปุ๋ยหมักที่มันเริ่มเป็นเนี่ยนะเริ่มย่อยตัวเองเนี่ยมันจะมีราขาวเยอะ ราขาวเนี่ยพืชจะชอบมาก ผักจะโตไวมาก ทีนี้ถ้ามันหมดไป เราก็มาใช้อย่างอื่นหรือถ้าเราจะผสมใหม่ก็ได้นะเพื่อนๆฟังทันหรือเปล่านะถ้าเราจะผสมใหม่ก็ได้เราก็จับ ของเก่าเนี่ยไปผสมกับกระถินสดหรือไม่ก็หญ้าสดนะ นี่นะใส่ไปหนึ่งตัวนะ ต่อไปก็ ขุยมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับ ใส่เพื่อให้เขาโปร่งนะให้ดินเขาไม่แน่น ถ้าดินเปล่าๆมันจะแน่นมันหนัก รากพืชมันจะเดินไม่ค่อยดีนะ ปริมาณก็กะเอา ไม่ต้องเท่ากับดินหรอกให้มัน หนึ่งในสี่ก็ได้ หนึ่งในสี่หนึ่งในห้าก็ได้ ให้มันเบาไว้ให้มันโปร่งไว้เพราะผักไม่ชอบ ดินแน่นๆรากเขาจะเดินไม่ดี นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่า กล้องเดินอยู่เปล่า โอเคเดินอยู่ แล้วก็ ใส่นี่ด้วย อะไรอ่ะแกบดำ ใส่ไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะคือ สูตรไม่ต้องตายตัวเราเรามีอะไรเราก็ใส่นั่นไป เพื่อให้พืชเนี่ยได้กินอาหารครบทุกตัว มีทั้ง ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะ แกบดิบเราจะยังไม่ใส่นะเพื่อนๆเพราะว่า เรามีหญ้านี่ก็แทนแกบได้แล้ว แกบดำใส่ไปบ้างไม่ต้องเยอะมาก เพราะแกบดำนี่ช่วยดึงราก ให้รากพืชเนี่ยออก ไวๆจะได้โตไวๆเขาจะได้มาหาอาหาร ใส่มากก็ไม่ดีนะเพื่อนๆใส่นิดหน่อยไม่ต้องเยอะคือให้มันครบทุกตัวแค่นั้นเอง ปริมาณก็กะกะเอา เดี๋ยวคลิปจะยาวเพื่อนๆจะเบื่ออีก ส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะเพื่อนๆลำครับลำ ลำเนี่ยสำคัญมากเลยลำกับน้ำกากน้ำตาลนะ ถ้าไม่มีสองตัวนี้ โอกาสที่เขาจะย่อยตัวเองอ่ะไม่มีเลยเพราะจุลินทรีย์จะไม่มา จุลินทรีย์จะมา กินลำกับกากน้ำตาลนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้ผมจะถามเพื่อนๆนะว่าทำอะไรไปบ้างจำได้ไหมมีส่วนผสมอะไรบ้าง เพื่อนๆจะได้ ทบทวนแล้วก็จะได้จำได้ว่ามันทำไม่ยากทำง่ายๆเองอ่ะนี่นะ ต่อไปก็กากน้ำตาลนะเพื่อนๆมองเห็นไหมกากน้ำตาล มองเห็นนะเห็นนะ ทำคนเดียวนะบางทีต้องดูว่า คลิปเดินอยู่หรือเปล่ายาวไปก็ไม่ดีนะ กะเอานะกากน้ำตาลก็ ถ้าน้ำ ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ สองจุดห้า ลิตร สองลิตรครึ่งนี่รู้สึก น่าจะสิบลิตรอันอันนี้นะน่าจะสิบลิตรนะเราก็ใส่น้ำไปประมาณสัก สองลิตรได้มั้งกากน้ำตาลก็ ประมาณถ้าแก้วกาแฟนะเพื่อนๆกะเอา รอบนี้ใสมากเลยผสมมาเยอะน่าน่าจะผสมเยอะใสมากเลย ไปซื้อแต่ละครั้งราคาก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลยเพื่อนๆเคยซื้อร้อยหนึ่งแล้วมันเป็นร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ รอบนี้ไปซื้อร้อยเจ็ดสิบแล้วเพื่อนๆมองเห็นตัวเลขมันร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วนะ อืม ปริมาณเท่ากันนะแต่เพิ่มเป็นร้อยเจ็ดสิบบาทแล้ว ขึ้นทุกอย่างเลย ต่อไปก็คนนะเพื่อนๆถ้าใช้มือคนเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันละลายหมดหรือยัง เพราะเรามือเราจะสัมผัสได้ใช่ไหม ไม่มีอะไรนะนี่ เดี๋ยวนะเช็ดมือก่อนนะเพื่อน คนเสร็จแล้วก็ราดไม่มีอะไร แต่ไม่ต้องให้เขาเปียกมากนะแค่ชื้นๆก็พอเพราะถ้าแฉะมาก จุลินทรีย์มันจะไม่เดินมันจะไม่มามันไม่ชอบแฉะชอบ ชื้นๆเอาละเราไปก่อนนะราดไปก่อน ราดไปหน่อยนึงก่อนแล้วเราก็ลองคนดูอ๋อ ดินหมักนะดินหมัก เน้นให้ร่วนให้โปร่งให้เบาแล้วก็ไนโตรเจนด้วย เพราะในดินหมักจะมีไนโตรเจนในตัวเลยนะเพื่อนๆช่วงแรกๆที่เราเอาผักลงเนี่ย สี่ห้าวันแรกที่เราผักลงเนี่ยระหว่างที่ผักกำลังรากกำลังจะเดินเนี่ยนะเขาจะจะหยุดชะงักไปนิดนึง ไปหลายวันหน่อยพอรากเขาเริ่มเดินปุ๊บ ดินหมักเนี่ยจะมีปุ๋ยในตัวเขาจะโตไวมากๆเลย พอเขาเริ่มเห็น ใบเขาแตกมาปุ๊บตอนนี้เราก็ให้ปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็น้ำปลาหมัก ผักจะโตแบบ ผิดหูผิดตา โตจนตกใจเพื่อนๆโตเอาโตเอาโตทุกวันเลยนะ ถ้าเรามีเครื่องผสมจะดีมากนะส่วนใหญ่ก็อย่างนี้แหละ เอาแบบ ธรรมชาติเลย เดี๋ยวว่าจะใส่กากมะพร้าวสักหน่อยแล้วดูแล้วมันจะ น้อยไปนิดนึง ไม่ใช่กากมะพร้าวมะพร้าวสับ ถ้าดินเปล่าๆมันจะแน่นพอ เรารดน้ำทุกวันทุกวัน พอผักใกล้จะโตดินเริ่มแน่นแล้ว ถ้าเราไปพรวนดินมากเดี๋ยวรากเขาก็จะขาด เราก็เลยจำเป็นต้องผสม ให้เขาโปร่งไว้ เดี๋ยวใส่มะพร้าวสักหน่อยดีกว่าเพื่อน เผาสับเนาะ เขาจะได้โปร่ง ถ้าได้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็น่าจะดีนะ มีเพื่อนๆหลายคนแนะนำว่า น่าจะเตรียมของให้พร้อม รอบนี้ก็น่าจะพร้อมขึ้นนะเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยบางที เตรียมไม่พร้อมแล้วคลิปมันเดินยาวไง เพื่อนๆก็จะเบื่อ ใส่ไปอีกเลยนะเอาให้หมดเลยดีกว่า ประมาณสัก สองสาม ลิตรเราต้องกะเอานะว่า ความชื้นขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆได้ทำบ่อยๆก็จะรู้ ว่าความชื้นขนาดไหนถึงจะพอนะ ผมก็กะเอานะ แล้วเราก็มาคอยดูกัน สามสี่ วันแรกราขาวจะขึ้นเยอะมาก พอราขาวขึ้นเยอะเนี่ยก็แสดงว่าการทำงานของจุลินทรีย์เนี่ย ได้ได้ผลดี คุยอย่างเดียวให้มันเข้ากัน ไม่มีอะไรไม่ยากนะ คุยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดไว้ ทำอย่างที่เคยทำอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผัก เริ่มจะหมดอายุขัยแล้วเราก็ต้องทำต่อเรื่อยๆนะเพื่อนๆบางทีมีคลิปไม่ต่อเนื่องก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะผักมันไม่ได้โตในวันสองวันนะเพื่อนๆมันใช้เวลาเป็นเดือน กว่ามันจะโตเราก็ ทำคลิปให้ดูตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะว่าเออเพาะยังไงอะไรเงี้ยนะ น่าจะได้ที่แล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้เองอ่ะ ส่วนผสมว่า ทำให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะปิด วางไว้เลยพี่วางไว้เลยครับเดี๋ยวผมไม่เอาขอบคุณมาก แค่นี้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแดดกำลังมาแล้ว ไม่ยากใช่ไหมครับ ทำให้ดูแล้วนะไม่ยากนะส่วนผสม ใครรู้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างในนี้นะดินหมักนะ เพื่อสุขภาพนะ ดินหมักเนี่ยจะมีไนโตรเจนในตัวนะเพื่อนๆถึงจะไม่เยอะเท่าปุ๋ยหมักแต่เขาก็มีเพราะว่า ลำกับกากน้ำตาลเนี่ยแล้วเกิดการกระบวนการหมักเนี่ย จะมีเชื้อรา เชื้อราเนี่ยพืชจะชอบมากไนโตรเจนจะสูง เดี๋ยวประมาณ สามสี่ วันนะผมจะมาเปิดให้ดูนะว่า เป็นอย่างไง ถ้ามีราขาวแสดงว่าสุดยอดมากๆเลย ปลูกพืชพืชโตไวมากผักเนี่ยชอบมากๆเลยผัก ผักเขาอายุสั้นเราต้องเน้นไนโตรเจนราขาวนะ เราพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ